ครับวันนี้เราก็จะมา แชร์ความรู้ในเรื่องของ ภาษีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ ภาษี อันดับแรกเราต้องมารู้จักกับความหมายของภาษีก่อนก็คือ ภาษีคือเงินที่รัฐบาลเรียกเก็บจากบุคคลหรือนิติบุคคล เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศ โดยหน้าที่ในการเสียภาษีของบุคคลธรรมดาก็คือ ต้องผู้มีรายได้เนี่ยจะต้องยื่น แบบแสดงรายการเสียภาษีภายในเดือนมกราถึงเดือนมีนาคมของปีถัดไปจากปีภาษี ส่วนหน้าที่ในการเสียภาษีของนิติบุคคล หากกิจการมีกำไรหรือขาดทุนจากผลประกอบการ จะต้องยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีภายใน 150 วันหลังจากปิดรอบระยะเวลาบัญชีครับ ภาษีแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ประเภทก็คือ 1. ภาษีเงินได้ ภาษีเงินได้จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท เป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับภาษีเงินได้นิติบุคคล 2. ภาษีมูลค่าเพิ่ม 3. ภาษีสรรพสามิต 4. ภาษีบำรุงท้องที่ 5. ภาษีโรงเรือน ภาษีเงินได้นะครับแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ 1. ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นภาษี ที่รัฐเรียกเก็บจากบุคคลที่มีรายได้ โดยใช้รายได้เป็นตัววัดความสามารถในการเสียภาษีเช่น อาชีพต่างๆ อาชีพรับข้าราชการพนักงานบริษัท ค้าขาย ก็คือฐานภาษีเนี่ยจะมาจากการนำเงินได้ที่มีอยู่ 8 ประเภท มาคำนวณ ก็คือเงินได้ประเภทที่ 1 จะเป็น พวกเงินได้เนื่องจากการจ้างแรงงาน ไม่ว่าจะเป็น เงินเดือน ค่าจ้าง เบี้ยเลี้ยง โบนัส เบี้ยหวัด บำเหน็จบำนาญ เงินค่าเช่าบ้านที่ได้รับจากนายจ้าง เงินคำนวณได้จากมูลค่าของการได้อยู่บ้านซึ่งนายจ้างให้อยู่โดยไม่ต้องเสียค่าเช่า 2. เป็นเงินได้เนื่องจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่ทำหรือจากการรับทำงานให้ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียม ค่านายหน้า ค่าส่วนลด เงินอุดหนุนในงานที่ทำ เบี้ยประชุม บำเหน็จโบนัส เงินค่าเช่าบ้านที่ได้รับเนื่องจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่ทำหรือจากการรับทำงานให้ เงินที่คำนวณได้จากมูลค่าของการได้อยู่บ้านที่ผู้จ่ายเงินให้อยู่โดยไม่ต้องเสียค่าเช่า 3. เงินได้ประเภทที่ 3 ได้แก่ ค่าแห่งกู๊ดวิล ค่าแห่งลิขสิทธิ์หรือสิทธิอย่างอื่น เงินปีหรือเงินได้ที่มีลักษณะเป็นเงินรายปี อันได้มาจากพินัยกรรม นิติกรรมอย่างอื่น หรือคำพิพากษาของศาล 4. เงินได้เนื่องจาก ดอกเบี้ยพันธบัตร ดอกเบี้ยเงินฝาก ดอกเบี้ยหุ้นกู้ ดอกเบี้ยตั๋วเงิน ดอกเบี้ยเงินกู้ยืม ไม่ว่าจะมีหลักประกันหรือไม่ เงินปันผลหรือส่วนแบ่งของกำไรหรือประโยชน์อื่นใด จากบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล กองทุนรวม หรือสถาบันการเงิน ที่มีกฎหมายไทยให้จัดตั้งขึ้นโดยเฉพาะ เงินได้ประเภทที่ 5 เงินได้เนื่องจากการได้เช่าทรัพย์สิน เงินหรือประโยชน์อย่างอื่นที่ได้เนื่องจากการได้เช่าทรัพย์สิน การผิดสัญญาเช่าซื้อทรัพย์สิน การผิดสัญญาซื้อขายเงินผ่อน ซึ่งผู้ขายได้รับคืนทรัพย์สินที่ซื้อขายนั้นโดยไม่ต้องคืนเงินหรือประโยชน์ที่ได้รับไว้แล้ว 6. เงินได้เนื่องจากวิชาชีพอิสระ คือวิชาชีพกฎหมาย การประกอบโรคศิลป์ วิศวกรรม สถาปัตยกรรม การบัญชี ประณีตศิลปกรรม หรือวิชาชีพอื่น ซึ่งจะได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดไว้ 7. เงินได้ประเภทที่ 7 เป็นเงินได้จากการรับเหมาที่ผู้รับเหมาต้องลงทุนด้วยการจัดหาสัมภาระในส่วนสำคัญนอกจากเครื่องมือ 8. เงินได้ประเภทที่ 8 ได้แก่เงินได้จากธุรกิจ การพาณิชย์ การเกษตร การอุตสาหกรรม การขนส่ง การขายอสังหาริมทรัพย์ หรือการอื่นนอกจากที่ระบุไว้ในประเภทที่ 1 ถึงประเภทที่ 7 แล้ว ส่วนภาษีเงินได้ของนิติบุคคลเป็นภาษีที่รัฐเรียกเก็บจากกลุ่มบุคคลหรือองค์กรเมื่อได้กำไร ต้องหักส่วนหนึ่งให้กับรัฐบาล เช่น บริษัท ห้างหุ้นส่วน โดยฐานภาษีของภาษีเงินได้นิติบุคคลก็มีอยู่ 4 ข้อ 1. กำไรสุทธิ 2. ยอดรายได้ก่อนหักรายจ่าย 3. เงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศไทย 4. การจำหน่ายเงินกำไรออกไปนอกประเทศ ส่วนภาษีตัวที่ 2 คือภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นภาษีที่เรียกเก็บจากผู้ซื้อสินค้าหรือรับบริการ โดยคำนวณจากมูลค่าส่วนที่เพิ่มขึ้นในแต่ละขั้นตอนของการผลิต ปัจจุบันกำหนดให้เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราร้อยละ 7% สินค้าบางอย่างได้รับการยกเว้นจากการเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เช่น หนังสือ นมสดที่ไม่ปรุงแต่ง อาหารสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์พลอยได้จากสัตว์ 3. ภาษีสรรพสามิต เป็นภาษีที่กฎหมายกำหนดให้กรมสรรพสามิตเรียกเก็บจากสินค้าที่ผลิตหรือนำเข้า นอกจากที่ยังเป็นเครื่องมือของรัฐบาล ในการบริโภคสินค้าและบริการประเภทฟุ่มเฟือย และสินค้าที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ อันนี้เป็นตัวเลขของยอดเงินที่เรานำเข้าจากต่างประเทศของเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็คือน้ำหอมและเครื่องสำอางจะอยู่ที่ 2,154 ล้าน นาฬิกา 1,700 กระเป๋าหนังและเข็มขัดหนัง 1,400 ล้าน ต่อมาก็คือจะเป็นผลไม้ 1,200 ล้าน ภาษีตัวประเภทที่ 4 คือภาษีบำรุงท้องที่ เป็นภาษีที่บำรุงท้องที่หรือเรียกกันโดยทั่วไปว่าเป็นภาษีดอกหญ้า ซึ่งเป็นภาษีที่เรียกเก็บจากที่ดิน ใครที่มีหน้าที่เสียภาษีคือบุคคลหรือคณะบุคคล ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ซึ่งมีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน จะต้องเสียภาษีบำรุงท้องที่ 5. ภาษีโรงเรือน เป็นภาษีที่เรียกเก็บจากเจ้าของโรงเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นซึ่งให้เช่า ให้ใช้ประกอบการหรือให้อยู่อาศัย ต่อไปจะเป็นความสำคัญของภาษีต่อการนำไปพัฒนาประเทศนะครับ 1. พัฒนาในการศึกษาของประชากร 2. พัฒนาด้านการรักษาพยาบาลแก่ประชากร 3. พัฒนาด้านการรักษาความปลอดภัยและความสงบภายในประเทศ 4. พัฒนาการจัดหาไฟฟ้าประปาและสาธารณูปโภค 5. พัฒนาด้านการนำความเจริญไปสู่ท้องถิ่นต่างๆ เช่นสร้างถนน ความสำคัญของภาษีต่อการใช้เป็นเงินเดือนของข้าราชการประจำและข้าราชการการเมือง ตัวต่อไปเป็นภาษีณที่จ่ายนะครับ ภาษีณที่จ่ายก็คือเป็นภาษีที่ เราจะทยอยหักไว้เพื่อไม่ ให้ไปหนักเวลาที่เราจ่ายตอนสิ้นปีครับ วัตถุประสงค์ก็จะมีอยู่3หลักคือ 1 เพื่อจะให้รัฐบาลมีรายได้แบบประจำแบบมีรายได้แบบต่อเนื่อง 2 เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการแบบ ช่องทางหลีกเลี่ยงภาษี 3 ก็จะทำให้คนที่ มีเงินได้เยอะๆตอนสิ้นปีจะได้ไม่ต้องถูกหักหรือนำส่งเยอะๆครับ ก็คืออัตราที่ใช้ในการหักภาษีจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตามรายได้ โดยแบ่งตามประเภทของรายได้ การจ่ายเงินจะต้องมีจำนวนตามสัญญาตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไป แม้การจ่ายนั้นจะได้แบ่งจ่ายครั้งหนึ่งไม่ถึง 1,000 ก็ตาม การหักภาษีณที่จ่าย 1% สำหรับผู้ที่ได้รับเงินจากค่าดอกเบี้ย ค่าขนส่ง ค่าเบี้ยประกันภัย หักณที่จ่าย 2% สำหรับผู้ที่ได้รับจากการโฆษณา หักณที่จ่าย 3% สำหรับผู้ที่ได้รับค่านายหน้า ค่าลิขสิทธิ์ ค่าบริการ รางวัล ส่วนลด รับจ้างทำงานให้วิชาชีพอิสระอื่นๆ หักณที่จ่าย 5% สำหรับผู้ที่ได้รับเงินจากการให้เช่าทรัพย์สิน ค่าจ้างทำของ รางวัลในการประกวดแข่งขันชิงโชค นักแสดง นักกีฬา นักร้องที่มีภูมิลำเนาในประเทศไทย หักภาษีณที่จ่าย 10% คือสำหรับผู้ที่ได้รับเงินจากการปันผล นักแสดง นักกีฬา นักร้อง ที่มีภูมิลำเนาต่างประเทศครับ